วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่อยู่ข้างหน้าเรานี้นะคะ เป็นบะหมี่พิเศษค่ะเขาเรียกว่าหม้อไฟใช่ปะ ถ้วยร้อน ถ้วย
ถ้วยร้อนนี่คือของที่กินได้หรือเปล่าวะ
หุยเดือดแล้ว
มายัง
เนื้อเกือบเลยนะแม่
อุ้ย เราตักให้ครบเครื่องแล้วกัน
อยากซดสักคำ ตายแล้ว
ร้อนด้วยอร่อยด้วย
ข้าวอร่อยมาก
เฮ้ยเนื้อนุ่มมากเลยอะลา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  ไหนชิมซิขอแบบครบเครื่อง
คุณได้แต่ถั่วงอก
กระเด็นโดนคางมันจะแสบโดนสร้อยคอทองคำแท้หนัก2 บาทได้ไหม
ซึ่งสร้อยคอทองคำหนัก2 บาทนี้เราไม่ขายแต่เรา